สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเช้าวันที่ 15 มกราคม 2564 ปีวัวทอง ใครๆก็บอกว่าปีวัวทองนี่คงจะดีคงจะมีเงินมีทอง แต่หมอดูเขาพยากรณ์ไว้ว่าวัวก็ต้องทำงานหนัก ถึงจะได้เงิน ถึงจะได้มีอาหารกิน เพราะฉะนั้นอย่าได้นิ่งดูดาย นอนหลับฝันเพื่อที่จะได้รวยขึ้นมา นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแบนมือไปได้แก้วมณีโสด นอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสนแกงแขนได้เงินล้านก็คงจะหายากพอสมควร แต่วันนี้วันที่15แล้วนี่หลายคนก็อยู่กับความฝันไม่ได้อยู่บนโลกของความเป็นจริงก็ไม่ได้ว่ากัน มันเป็นเรื่องปกติมันเป็นเรื่องที่คู่กับสังคมไทยมายาวนาน นั่นก็คือเรื่องของการ เล่นหวย ที่พูดนี่ไม่ได้สนับสนุนเล่นหวยเถื่อนหวยอะไรนะครับก็สลากกินแบ่งรัฐบาลซึ่งเป็นหวยที่ถูกต้องตามกฎหมาย ซื้อไว้บ้างก็ดีใบละ งวดละใบสองใบ เผื่อว่าเขาหมุนมาตรงทั้ง6ตัวเราก็จะได้มีเงินมีทองสัก6ล้าน แต่คงไม่สนับสนุนให้พวกเราทุ่มเทขายไร่ขายนา เอารถเอาราไปจำนองจำนำมาเล่นหวยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการเล่นพอได้ฟังเล่นพอได้สนุกเล่นพอได้ลุ้นเป็นกระแส งวดละใบใบหนึ่งก็80 บาท100 บาท200 บาทแล้วแต่หวยมันจะดังไม่ดัง เป็นที่นิยมหรือไม่เป็นที่นิยมเพราะหวยแต่ละใบราคาก็ไม่เท่ากัน ผมก็อ่านข่าวเขาก็ อ่านข่าวเกี่ยวกับเรื่องหวยเนี่ยเรื่องไม้ตะเคียนนี่ก็เป็นของคู่กันกับสังคมไทยบอกว่าเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์มีเทวดาอารักษ์มีเจ้าแม่สิงสถิตอยู่ใต้ต้นตะเคียน อันนี้ก็เป็นข่าวเมื่อปี 2561 เขาไปขุดต้นตะเคียนทองขึ้นมา3ต้น แล้วเขาก็บอกว่าสมัยนู้นเนี่ยคนใครเข้าไปกราบไปไหว้แม่ตะเคียนแล้วก็ให้หวย ถูกชะตากันมาแล้วก็มีเงินมีทองกันพอสมควร งวดนี้ก็เช่นเดียวครับเจ้าแม่ตะเคียนทองก็ถูก ขออีกแล้วนะครับนั่นก็คือชาวบ้านเขาก็ไปบวงสรวง เพื่อที่จะขอหวยอีกครั้งเมื่อ3ปีที่แล้วเขาบอกว่าเคยให้หวยมาแล้วไอ้เรื่อง3ปีที่แล้วนี่ก็มีคนเรื่องตลกตลกที่ผมเคยเล่าให้หลายคนฟังนะครับผมเคยรู้จักกับน้องคนหนึ่งเนี่ย เขาชวนผมไปขอหวยกับหลวงพ่อ ผมก็บอกว่า อ้าวหลวงพ่อองค์นี้น่ะ หลวงพ่อองค์นี้ท่านเคยบอกหวยถูกไหมเขาว่าเคยบอกถูกมาแล้วเมื่อปีที่แล้วผมก็เลยหัวเราะลั่นเลยบอกว่านึกว่าบอกถูกงวดที่แล้วแล้วบอกถูกเมื่อปีที่แล้วจึงจะไปขออยู่เหรอ เขาก็บอกว่าไม่รู้ก็ไปเสี่ยงดวงเอาเพราะวันนี้ผมไปซื้อไปเช่าหลวงปู่ ไปเช่าหลวงพ่อเงินมาเขาบอกหลวงพ่อเงินแล้วจะได้รวยเงินรวยทองเขาก็ไปเช่ากันมาปรากฏว่าไปถามผมก็ไปขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนท้ายเข้าไป ก็ไปถึงหลวงพ่อท่านก็ฉันข้าวฉันภัตตาหารเช้าเพิ่งเสร็จก็โยมมาอะไรหลวงพ่อก็ถาม น้องชายผมก็เขาบอกว่ามาขอหวยกับหลวงพ่อครับหลวงพ่อก็หัวเราะลั่นเลยบอกโอ้ยมาขอหวยที่ไหนอาตมาไม่เคย บอกหวยมานานแล้วน้องชายก็บอกปีที่แล้วหลวงพ่อบอกถูกโอ้ยอันนั้นมันเป็นเรื่องฟุกเฉยๆฟุกเฉยๆค่อยก็พูดไปงั้นแหละฝันไปก็พูดไปแล้วมันก็เลยถูกว่าอย่างนั้นครับ ผมก็หัวเราะพอดี หลวงพ่อก็เลยถามน้องชายผมบอกว่าแล้วงวดนี้โยมจะเอาอะไรอ่ะ โยมชอบหวยอะไรอาตมาไม่มีหวยให้หรอก น้องชายก็เลยบอกว่าผมชอบ86กับ96หลวงพ่องั้น หลวงพ่อจะเลือกให้หนึ่งตัวนะโยมก็ไปแทงเอาก็แล้วกัน น้องชายก็เลยบอกว่า หลวงพ่อ บอกมาเลยงั้นอาตมาบอก96ว่าอย่างนั้น ผมได้ยินฟังผมก็แทบตลกหัวเราะลั่นเหมือนในใจเหมือนกันกลับมาน้องชายผมก็ไปซื้อ96มานะครับ ปรากฏว่าหวยออก96จริงครับน้องชายก็ถูก หวยวันนั้นผมก็เฉยๆเพราะผมบอกว่าโอ้ยมันไม่น่าเร้าใจ นี่ก็เป็นภาพข่าวของอมรินทร์ทีวีที่เขาไลฟ์สด มานะครับเรื่องเกี่ยวกับเขาบอกหวยเจ้าแม่ตะเคียนของจังหวัดสุรินทร์ ในภาพเขาก็ยกมือขึ้นสองข้าง ข้างหนึ่งยก5นิ้วข้างหนึ่งยก3นิ้ว อีกกลมๆนิ้วหัวแม่มือจดกับนิ้วชี้นี่จะแปลว่าโอเคหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือแปลว่าเลข0ก็ไม่รู้นะครับ หลายคนเขาก็ไปตีเป็น053 035เขาก็ว่ากัน แต่เมื่อแสดงท่าทางอะไรออกมาแล้วคนเขาก็มีความกังวลสงสัยบอกว่าอะไรกันแน่ร่างทรงก็ออกมาเขียน656แล้วก็84อ้าวมาจากไหนล่ะ656กับ84นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอมรินทร์ทีวีเขาก็นำมาเสนอบอกว่า656 84แล้วก็เลข53ถูกขีดฆ่าทิ้ง นั่นก็คือสายตาเรามองเห็นไม่เห็นมีอะไรหรอกก็มี0มี5มี3แต่เลข53ถูกขีดออก มันจะออก53หรือเปล่าก็ไม่รู้แล้วแต่วิจารณญาณของท่านผู้ชม ก็มีหลายครั้งเหมือนกันนะครับเขาบอกว่าถ้าไปเอาหวยเอาเบอร์เอาเลขอะไรเนี่ย เขาก็ให้ดูสิ่งที่เขาอะไรอะไรที่เขาขีดออกมันจะขีดออกหรือเปล่าหรือว่าขีดให้ออกก็ไม่รู้นะครับ เรื่องนี้เราก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้วิจารณญาณก็ไปหาซื้อเอานะครับหวยก็มีกันหลายราคา มาพูดถึงราคาหวยใต้ดินหวยบนดินนะครับไม่ใช่ใต้ดิน หวยหรือสลากกินแบ่งรัฐบาลกินแล้วจะแบ่งใครหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือกินรวบกินคนเดียวก็ไม่รู้ นะครับเขาเรียกว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลจะแบ่งให้ใครแบ่งให้มูลนิธิแบ่งให้ สถาบันองค์กรทางการกุศลต่างๆสร้างโรงพยาบาลหรือเปล่าอันนี้เราก็ว่ากันไปแล้วแต่วัตถุประสงค์ของการออกสลากในแต่ละงวดแต่ละเรื่อง ก็มีควันหลงของเรื่องราคาหวยทำไมมันไม่เท่ากันราคาสลากกินแบ่งนะครับก็มีสิ่งที่คนชอบคนไม่ชอบก็เป็นระบบเขาเรียกว่า supply demand อุปสงค์อุปทานเนี่ยนะครับ อีกประการหนึ่งก็มีรณรงค์การขายกันก็คือมีผีน้อยกับกบไชโยอันนี้ก็เป็นเนี่ย505ใบนะครับราคา900บาทกับ800บาท ซึ่งก็มีใบ หวยที่มันมีเลขกบไชโยแล้วก็ผีน้อย นะครับ ก็ถือว่าแพงนะครับเกือบใบละ200บาททีเดียวแล้วก็มีราคา800บาท อ๋อครับ5ใบ800บาทนี่ก็เกือบ200ทีเดียวนะครับก็เหมือนกันเลย เพราะฉะนั้นแล้วนี่คนเขาก็มีความเชื่อว่ากบน้อยกบไชโยแล้วก็ผีน้อยนี่ใครซื้อแล้วจะต้องเป็นคนที่โชคดีแล้วก็สลากกินแบ่งรัฐบาลส่วนมากมันก็ออกอย่างนี้กันนะครับ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่แน่นอนเสมอไป สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ย5ใบ650บาทก็มีผมไปกล่าวอะไรว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ละใบมันมีค่าไม่เท่ากันก็เหมือนกับคนเหมือนกับเจ้าสาว เจ้าสาวหน้าตาสวยมีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินสริงคารมากมายค่าดองมันก็ต้องแพง ส่วนเจ้าสาวที่ขี้ริ้วขี้เร ราคาค่าดองค่าสินสอดทองมั่นมันก็ต้องน้อยเป็นธรรมดา หรืออาจจะเป็นคนหน้าตาสวยแต่ปากไม่ดีอย่างนี้เราก็ไม่ได้มีราคาเช่นเดียวกันเพราะนั้น supply demand ความต้องการของคนมันก็แตกต่างกันไปเป็นเรื่องธรรมดา ก็มีการต่อสู้กัน เรียกร้องให้ราคาสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่เกิน80บาท ผมก็เคยไปให้คำแนะนำมาแล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะราคา80บาทเพราะสลากกินแบ่งรัฐบาลมันไม่ได้มีราคาค่างวดเท่ากันเพราะเหตุความนิยมมันแตกต่างกัน เลขสวยเลขงามเลขเป็นที่นิยมเลขฮิตติดอันดับเลขเครื่องบินนายกรัฐมนตรีนั่งเลขรถยนต์นายกรัฐมนตรีนั่ง <coughs> เลขลุงพลป้าแตนก็อาจจะเป็นที่นิยมของคนก็ได้นะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยคนมันอย่างเงี้ย วัวออกลูกกล้วยออกกลางลำต้นรถ บรรทุก คนแล้วก็มีคนคลอดในรถบรรทุกอย่างเนี้ยมันก็จะแพงเป็นกรณีพิเศษเพราะว่ามีความต้องการเยอะแต่ว่าของมันก็มีจำนวนจำกัด ก็เข้าหลัก เศรษฐศาสตร์ง่ายๆธรรมดา supply demand ความต้องการของบริโภคแล้วก็สิ่งที่มันมีอยู่ในตลาด ส่วนหวยที่มันมีไม่มีราคาก็อย่างเช่นเลข0 6ตัวเลข1เลข2 3 เลขมี6ตัวอันเดียวกันนี่เขาเรียกว่าเลขขยะเลขที่ไม่มีราคา คนที่ซื้อเขาก็ซื้อเหมามาเป็นเล่มเป็นเล่มเป็นเล่มเขาก็ไปคัดเลขเหล่านั้นทิ้งไม่มีคนซื้อ เขาก็เอาเลขที่เป็นที่นิยมเอามาให้คนซื้อก็เป็นเรื่องธรรมดา มีการเรียกร้องของกลุ่มผู้ที่ค้าสลากอยากให้ อยากให้ยี่ปั๊วลดราคาลงมาซึ่งผมก็บอกว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก สลากกินแบ่งรัฐบาลวิธีแก้ไขปัญหาไม่มีอะไรยากก็คือปล่อยให้มันลอยตัว ไม่ต้องให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไปเป็นช่องทางช่องว่างให้การทำมาหากิน นะครับถ้าใครขายสลากเกินก็ไปจับมาทีละคนสองคนสามคนสี่คนห้าคนอย่างนี้มันเป็นไปไม่ได้มันไม่ใช่การแก้ปัญหาที่ถูกต้องการแก้ปัญหาคือปล่อยให้มันลอยตัวไปเลยแล้วก็ตั้ง ขึ้นมาแล้วก็จะเก็บภาษีอะไรเท่าไหร่ยังไงก็เก็บกันไปสำหรับผู้ค้าสลากเอาให้มันชัดเจนเอาให้มันชัดเจน ไม่ต้องเป็นช่องว่างเอาไว้ให้เจ้าหน้าที่ไปเรียกรับ สินบาทค่าสินบนจากคนที่เดินขายสลากกินแบ่งรัฐบาล ก็เป็นที่รู้กันนะครับว่าก็มีการจ่ายส่วยกันธรรมดานั่นแหละเขาก็เล่าขานกันมาว่าไปจ่ายที่นู่นไม่อยากถูกจับก็ต้องจ่ายที่นี่ ถึงเวลาก็อาจจะขอถูกจับบ้างเป็นเรื่องธรรมดา ก็เป็นกระบวนการ ของผู้มีหน้าที่แล้วก็ผู้ที่ขายสลากกินแบ่งเกินราคา ถ้าเราไม่อยากจะให้ถูกจับถูกอะไรก็ต้องเรียกร้องบอกว่าให้ปล่อยราคาลอยตัว เพราะว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลเลข6ตัวเท่ากันหรือเลขที่มันออกไปแล้วราคามันไม่มีเขาเรียกว่าสลากขี้หรือสลากขยะ ที่เขาจะต้องคัดทิ้งนะครับ ก็ว่ากันไปนะครับเรื่องสลากกินแบ่งรัฐบาลแต่ถึงยังไงพวกเราก็อย่าจะไปลุ่มหลงกับการเล่นหวยรวยเบอร์ อยู่ในอบายมุขมีทุกข์ไม่รู้สิ้น ก็เอาเป็นแค่เรื่องเกมเล่นนะครับถ้าเรามีเงินในกระเป๋า จะเอาไว้ซื้อข้าวซื้อนมให้ลูกให้เต้ากินอยู่ก็ไปอย่าไปแย่งปากแย่งท้องลูกหลานเอามาซื้อ แต่ถ้ายังมีเงินเหลือใช้ในกระเป๋าจะเสี่ยงดวงไว้สักใบหนึ่งก็ได้ งวดนี้ฟันธงลงไป นะครับที่5335ผมก็ไปเดินในดูในตลาดแล้วนะครับเลข5335ก็พอได้มีพอได้เห็นพอได้นั่นกัน นะครับส่วนเลข84แล้วก็656ที่เขาเขียนเอามาให้ดูแล้วก็พิจารณาเอาว่าจะซื้อหรือไม่ซื้อ เป็นเรื่องธรรมดาของการเสี่ยงโชค ส่วนเรื่องหวยใต้ดิน ก็อย่าไปเล่นอย่าไปอะไรกันเลยนะครับมันมีมากมายเลยในเว็บทุกวันนี้นะครับ เว็บไซต์มันผิดกฎหมาย เล่นหวยใต้ดินมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วเรายิ่งไปสนับสนุนนะครับรัฐบาลก็ไม่ได้อะไร สังคมก็ไม่ได้อะไรสลากกินแบ่งรัฐบาล มันก็ยังได้ช่วยสังคมนะครับบาง รายการก็เป็นสลากการกุศลเข้าไปสร้างโรงพยาบาลให้กับเด็กพิการให้เด็กผู้ด้อยโอกาส อย่างนี้ก็ยังพอเป็นการถึงเราจะไม่ถูกรางวัลเราก็ยังเงินของเราก็ยังไปช่วยสาธารณกุศล อีกส่วนหนึ่งก็เข้าส่งเข้าไปกระทรวงการคลังให้เป็นรายได้แผ่นดิน ก็นำมาพัฒนาประเทศนะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประกันความปลอดภัย ถูกรางวัลน้อยใจพลอยแจ่มใส ถูกที่หนึ่งเมื่อไรคงได้เป็นเศรษฐี อย่าท้อถอยอย่าน้อยใจเกิดมาทำไมทำไมไม่ร่ำรวย สลากกินแบ่งรัฐบาลอำนวยโชคหนุนบุญช่วยให้สุขล้น มั่งมีสีสุขทุกท่านครับโชคดีครับสวัสดีครับ